เฮาที่ได้กุ้งมาพี่น้องมื้อนี้ เฮาสิเป็นตำกุ้งสดนะจะล้างแล้ว ล้างแบบสะอาดแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนล้างไว้ในแช่น้ำโซดากับน้ำแข็งไว้ก่อนเสียไปตำตอนบ่ายเด้อพี่น้อง เทศให้มันแบบเด้งๆขาวๆกินแบบกุ้งสดนะจ๊ะ ล้างส่วนหัวมันเฮาก็เอามาทอด สุบแป้งทอดพี่น้อง สุบแป้งทอดกรอบๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปตำกุ้งสดอยู่บ้านเด้อพี่น้อง ตำแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เออสีบักพริกแม่เฒ่าคนให้พี่น้องเบิ่งกันนะเฒ่า ฝีมือเซฟแก้มก้นนะคะลูกชิ้นนี่ เอามาแต่ร้านนะพี่น้องนี่ตำกุ้งสดพี่น้องเอ้ย
อืมนี่เหรอ
อืม มากินกันจ้ะอันนี้ป้าน้อยห่อข้าวให้นะคะ มากินน้ำกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมากินน้ำกันบาทนี่ <laughs> หิวแล้ว กินกับเขาวได้พี่น้อง อันนี้สดต้ม
ทำกันหน่อย
ต้มปลาน้อย
อืม
อืม
ส่งบอกคุณ อืมโอ้ตัดคลิป
ลูกชิ้นนี่ลวกมาแต่ร้านมันเหลือน้อยนึง มันเบิดสัปดาห์แล้วก็เลย ตำบักพริกแล้วนี่บ่แม่นตำมัน
ทำว่าเห็นเอากลมลงนะ
อืมอืม
อืม อืม ใช่ปะ
ครับ แต่ว่า พริกฉุนแห้ง
จับนิ้วบอกแก
อืม ตำเอง นี่แหละ บักฮุงแล้วแบบ
ชุดบะ เผ็ดตายวะ
อืม กุ้งพี่น้องเฮ็ดมาตลาด
อืม
ขออนุญาต อืม
ได้
เด้งดื้อขนาด ปลาแสบท้องแล้ว
อืมเรื่องเขา
เอาเขากัน มาพี่น้อง ขออนุญาตห้องทองด้วยเขากัน อันนี้เป็นต้มแซ่บเครื่องในพี่น้อง อืมเผ็ด
อืม
หาตอนหมูหุ้งบ่พอเลยบัดนี้
โอ้ยเนี่ย
สั่งเผ็ดได้เผ็ด
เธอบอกฉันว่าเผ็ดๆอืม
มาเด้อพี่น้อง
อืม เด็กดิ
ไปปะ
อืมบอกข้าว
อืม หลังอย่างดี
อืม จะโตกันนะ
อืม เนี่ยก็
จะโตกันนะ
จักโตบุบริษัทเด้อประมาณ ยี่สิบโต
อืม แล้วแต่สตอ
อืม ขาดแนวขาดแนวเหม็น
เม็ด อืม เม็ดเอออะไรเม็ดกระถิน
ขาดพัก เด็กกระหล่ำมาแต่ร้านเพื่อน
อันนี้ยัง
ลาบหมู เห็นไหม
ลาบหมูหรือลาบไก่
น่าจะไกล
ลาบไก่ปลาหน่อย
อืม
ห่อมาฝาก อืม เริ่มสิมีกลิ่นเนาะ
มันโดนเลยตัวเขาจะได้กิน
วันนี้จะฝาก
อืม
ห่อเขาให้
เห็นบ่ สว่างโพดบ่
เผ็ด
เห็นเลย กุ้งเด้งๆเลยพี่น้องคอยล่างดีดี
เผ็ดเผ็ดเลยเด้อแกม
อืม
ฉันกับเผ็ดให้เธอ
ก็พี่ซื้อมาใส่เบิร์ดถุง
กับพริกสิบบาทให้มาไล่หรอ
ต่างสัตว์ให้ได้แหละ
อืม บอกว่ามันหูเรื่องมั้ง
ก็ถือข้อ
อืม
ตายบ่
ตายอยู่
อืมเผ็ดอยู่
อืม จำนำ รสแห้ง
ล้างดีล้างไปล้างฮอด ใส่แป้งมันล้าง โซดาเกลือน้ำส้มเมียนเบิด จนมันไม่กินกุ้งวะต่อไป ตำบักหุ่งนี่ก็ บ่แม่นตำบักหุ่งเลยพี่น้อง ตำบักพริก เขาเที่ยง ปิดร้านมากอะ
พวกข้าวแรง
อืม ปิดร้านมากออกพักกันออกไปซื้อของ ซื้อของเขาร้าน อยากสดน้ำ กันนะ อืม ขึ้นพร้อม
อืม
อืม
ซื้อเลยบัด
อืม เรื่องนึงดึง
อืม
ในภาพอาจจะสว่างเกินไปพี่น้องแต่ว่า ตัวจริงเนี่ยเว้ย พริกสดเด้อ นัวแซ่บ แซ่บก็ร้านเขาตำอีก
อืม อืมเผ็ด
อืม กินแล้วก็สิพากันเจ็บท้อง <laughs> แสบท้องมันเจ็บท้อง
ก็เสียดอกเขามีเขาอยู่
อืม
เอาตำบักหุ่งบ่เห็น
เห็นไหม เรียกว่า กินกับข้าวปุ้น ลืมว่ามีเขาปะน้อยห่อเขาให้ โอ้ย เผ็ด
ทักบ่หลาย
อันแต่กระดับ
อืม
กุ้งกับ ตัวบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าเด้งดี
ยังอยู่ โอ้น้ำตาแตก อ๋อ
อ๋อ
อืมใส่ปูลงไป อืมนี่นะพี่น้อง ใส่มะฮุงวิสัย
หาแต่มึงก็บ่มี
มะฮุงกับกรอบกรอบ
อืม
ลูกชิ้นใส่น้ำ ไม่ไหนคำนี่
โรยน้ำ
อ่าคำยังไง อืม อืม
ไปตักนะไหนเห็ดเรื่องแบบอ่ะ
อืม
กุ้ง ลูกชิ้นใส่ซองไปเลย
ห้องไหนก่อน
เออทั้งกินทั้งหายเด้อพี่น้องคลิปนี่ ซึ่งครั้งนี้ตำหงแซ่บ
เฮ้ย
ปากโปแล้ว
แซ่บไหม
โอ้ยใส่ได้ปะเนาะ
อ่าคำยังไง อู้ดูดีวะอู้ตาสวด จนตาเหลือกอืม
อืม
อืม ปัดหน่อยนี่เรากินน้ำบ่ได้เลยเนี่ย เราบ่กินเผ็ด
เบื้องปากของรถ
ขนาดเป็นคนกินเผ็ดนะนี่
อืม
ถ้าบอกพริกแล้วล่ะเธอนึง ยามบ่เผ็ดกันยุ้มซะอีก
ใครบอกว่าสั่งเผ็ดๆดิ
เออ โอ้ยสูบ่ไหว อู้ ต้องบอกหูแต่ว่ากะบ่ถอย
อืม นี่กับปุ่นเนาะ
อืม
ไม่กระทิน
อืม
โอ้โอ้ยกินแบบแซ่บเว้ย
แซ่บบ่
เออ เห็ดแบบเป็นเหนียงแซ่บ
อืม ให้เป็นเมียง
ใช้คำไหนหน่อย คำนี้ก็สด โอ้เผ็ด กินแบบทรมานแต่ว่ากะซาดีๆ โอ้ยเฮีย
ก็อย่าใส่คำใหญ่ด้วยล่ะ อืม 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 แซ่บเผ็ดนัว ต้นนี้ก็ห่อน โอ้ย
ก็ที่ให้
เอาละ
อะไรพี่น้องขอน้ำนะ กินน้ำก่อน
เอาละ
บริวารทำทาด้วยพี่น้อง เดี๋ยวมาแรกแบบเพื่อได้ไลฟ์สดนะคะขอบคุณการติดตามสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ